ประเทศไทยคือความมีชีวิตชีวา มีศิลปวัฒนธรรมหลากหลาย ต้นทุนค่าทำความรู้จักต่ำ จึงเป็นหมุดหมายสำคัญของบรรดานักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ ที่วาดหวังจะค้นหาอะไรบางอย่างในชีวิต เช่นเดียวกับแมนดี้ สาวชาวแคนาดา ได้ปิดฉากการทำงานในประเทศออสเตรเลีย ขายทุกสิ่งที่เธอมี แล้วออกเดินทางท่องโลกกว้าง ทำงานตามความฝันเป็นยูทูบเบอร์ พร้อมกับ Lloyd สามีชาวออสเตรเลีย
ในร้านขายไส้กรอกมีทีมเลยเจ้า ว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เมียกินไปแล้วลงทะเลจมน้ำไปเลยเจ้าไปน้ำทะเลเลยไปไปไหนก็ไปว่าต้องกลับบ้านนักรถกลับบ้านเนาะ
Drivers FaceTiming. Welcome to Thailand.
เมื่อมาถึงเมืองไทย พวกเขาได้นั่งแท็กซี่จากสนามบินมาที่พักค่ะ ได้เจอกับคนขับแท็กซี่ที่ขับรถเป็นการต้อนรับจากคนไทยครั้งแรก คนขับพูดโทรศัพท์มือถือกับครอบครัวขณะขับรถ พวกเขาไม่ได้หงุดหงิด แต่รู้สึกขำที่โชเฟอร์ใช้เวลาขับรถเป็นพื้นที่ผ่อนคลายที่สุดกับครอบครัว ทั้งสองได้เข้าพักโรงแรมย่านบางลำพูค่ะ เป็นห้องเล็กๆ แต่มีความสะดวกสบายทุกอย่าง ในราคาที่ไม่แพงเลย มีวิวที่ยอดเยี่ยม มองเห็นวัดและเจดีย์ภูเขาทอง มันอยู่ในทำเลที่ดี อยู่บนถนนสายเล็กๆ ที่น่ารัก ต่อมาทั้งคู่ได้ออกไปทานข้าวค่ะ เป็นการทานอาหารไทยครั้งแรก แมนดี้ได้ทานผัดไทยซึ่งเธอชอบมาก บอกว่ารสชาติดี น่าจะเป็นอาหารไทยที่เธอชอบมากที่สุด ส่วน Lloyd ทานแกงเขียวหวานครั้งแรก และบอกว่ามันเผ็ดมาก แต่อร่อยมากเช่นกัน โดย Lloyd ทานเอาข้าวสวยเทลงไปคลุกในแกงเขียวหวาน แล้วตักกินเหมือนข้าวต้ม ราคาค่าอาหารรวมเบียร์เพียง 400 บาท Lloyd ได้บอกว่าราคาค่าอาหารในประเทศไทยถูกมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่น ย่านนี้เป็นย่านที่น่าอยู่ มีอาหารอร่อยที่ราคาถูก ร้านค้าสวยงาม วันรุ่งขึ้นพวกเขาได้นั่งรถตุกๆระยะสั้นค่ะ ค่ารถเพียง 20 บาท และโชเฟอร์รถตุกๆได้ชักชวนให้นั่งรถเที่ยวชมเมือง ทั้งที่ไม่อยากไป แต่ Lloyd เห็นใจคนขับ และตอบตกลง คนขับได้พาไปร้านตัดชุดสูทที่ดีไซเนอร์ตัดทำเองในราคาไม่แพง Lloyd รู้สึกว่าคนขับรถตุกๆ น่าจะได้คอมมิชชั่นจากการพาลูกค้าไป Lloyd จึงซื้อชุดสูทเพื่อเป็นเหตุผลที่อยากช่วยคนขับรถตุกๆ ให้มีรายได้พิเศษ แมนดี้ยังได้ทานข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เธอชอบบอกว่ามันรสชาติดีหวานหวานมันๆ ทานแล้วทำให้สดชื่นมาก แมนดี้รู้สึกมีความสุข บอกว่าเมืองต่างๆที่เราเคยไป เธอพบว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่เธอชอบ รู้สึกปลอดภัยสุดๆ อยู่แล้วรู้สึกสบายใจ มีอะไรให้ทำมากมาย มีอาหารให้กินมากมาย ที่พิเศษสุดคือมีกลิ่นพิเศษมากมายต่างกับที่อื่น พวกเขายังได้ไปพักผ่อนที่บาร์เล็กๆ ตกแต่งด้วยบรรยากาศย้อนยุคปี 2000 ให้แมนดี้รู้สึกเหมือนอยู่ใกล้ชิดท่ามกลางคนท้องถิ่น เหมือนนั่งอยู่ในบ้านของใครบางคน ไม่เหมือนอยู่ในร้านบาร์ แมนดี้ได้ดื่มเบียร์ไทย จากแววตาของเธอบอกได้ว่า เบียร์ท้องถิ่นรสชาติดีเพียงใด แน่นอนเธอชอบรสชาติเบียร์ไทย Lloydและแมนดี้ชอบตลาดเมืองไทย มีสินค้ามากมายขายในราคาถูก ระหว่างที่อยู่ในเมืองไทย พบแต่รอยยิ้มจากคนไทย ทั้งที่ไม่ได้รู้จักกัน คนไทยเป็นมิตร แม้กับคนแปลกหน้าก็ยิ้มให้และให้ความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น โดยส่วนตัวแล้วแมนดี้ชื่นชอบธุรกิจที่ทำโดยครอบครัว สามีช่วยภรรยาทำอาหารขายข้างทาง มันน่ารักดี หากใครทำธุรกิจแบบครอบครัวช่วยบอกเธอด้วย เธอต้องการช่วยเหลือสนับสนุนธุรกิจแบบครอบครัว
I really love Koh Samui. I think this is my favorite place so far that we've been to as well.
พวกเขายังได้ไปเที่ยวเกาะสมุยค่ะ น้ำทะเลที่เกาะสมุยอุ่นมากอย่างไม่น่าเชื่อ บรรยากาศสงบเงียบมาก แมนดี้และ Lloydบอกว่าเกาะสมุยเหมือนเป็นการผสมผสานที่ลงตัวของการใช้ชีวิตแบบชาวเกาะที่ดีมาก มีชีวิตแบบสบายๆ แต่มีความสะดวกสบาย เพราะมีบาร์ร้านอาหารมากมาย แมนดี้บอกว่าเธอมาจากเมืองเล็กๆ ที่มีชายหาดและภูเขา เธอไม่ชอบเมืองใหญ่ๆ เธอจึงชอบบรรยากาศในเกาะสมุย Lloydได้ทานขนมครกที่เขาบอกว่ามันไม่หวานเกินไป เหมือนแพนเค้กผสมกับเครปที่ดูเหมือนเหนอะหนะตรงกลาง แต่รสชาติดีมาก เป็นความอร่อยเหมือนการผสมผสานที่ลงตัว สิ่งแรกที่แมนดี้ต้องการทำอันดับหนึ่งเมื่อมาเมืองไทยคือการไปชมมวยไทยค่ะ เมื่อเพลงเปิดโหมโรงเหมือนพิธีอุ่นเครื่อง นักมวยทั้งคู่ออกมาเต้นรำ เธอตื่นเต้นมาก ระหว่างที่นักมวยต่อสู้ เธอก็สนุกมาก รุ้นไปกับการต่อสู้ ทั้งสองได้ไปรับการนวดแผนไทย แมนดี้บอกว่าหมอนวดนวดดี เหมือนการกดจุดผสมกับท่าโยคะการนวดเหมือนบิดร่างกายคุณด้วยวิธีต่างๆ โดยหมอนวดใช้อวัยวะหลายส่วนทั้งมือ ข้อศอก เข่าและขาในการนวด เหมือนคุณได้เล่นโยคะ เป็นการผ่อนคลายที่ดี ส่วนลอยได้บอกว่าการนวดแผนไทยเป็นการนวดใหม่ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยนวดมาประทับใจมากและอยากมานวดอีก ต่อมาทั้งสองได้เดินทางไปเกาะพะงันค่ะ แมนดี้ได้บอกว่าเป็นการเดินทางที่ดีจริงๆ บรรยากาศสงบในเวลาที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว เพราะไม่ใช่ช่วงฟูลมูนปาร์ตี้ จึงไม่ได้รับบรรยากาศการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในเกาะพะงัน เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ชายหาดน่าทึ่ง น้ำทะเลอุ่นมาก มันช่างเป็นสถานที่ในฝัน เธอรู้สึกโชคดีมาก ทั้งหาดมีเธอกับลอยสองคน เหมือนมีเกาะส่วนตัว บรรยากาศเย็นสบาย ไม่มีอะไรให้ทำมาก แต่เกาะพะงันไม่ได้มีแค่ฟูลมูนปาร์ตี้ ยังมีธรรมชาติอันสวยงาม เรายังสามารถนอนเล่นที่ชายหาด ชมธรรมชาติ และดื่มน้ำมะพร้าว เป็นการพักใจที่อ่อนล้า ซึ่งทำให้รู้สึกผ่อนคลายและสบายใจ ลอยได้บอกว่าน่าเศร้าใจที่ได้เห็นธุรกิจจำนวนมากต้องพึ่งการท่องเที่ยว และเพิ่งเลิกกิจการไปในช่วงโควิด การเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ว่าสิ่งต่างๆบนเกาะพะงันยังไม่ฟื้นตัว ธุรกิจเหล่านี้ปิดตัวลง เราหวังว่าผู้คนได้ดูวิดีโอของเราแล้ว จะเกิดแรงบันดาลใจ เริ่มต้นเดินทางท่องเที่ยว เพื่อมาดูสถานที่เช่นนี้ เพื่อเติมเต็มความร้างว่างเปล่า ให้มีชีวิตชีวาอีกครั้ง ขอได้โปรดสนับสนุนพวกเขาด้วยการมาเที่ยว ธุรกิจเหล่านี้ทำมาหลายปี ถูกการท่องเที่ยวที่หดหายไป ฉุดให้ปิดตัวลง ต่อมาทั้งสองได้เดินทางไปเที่ยวที่ภูเก็ตค่ะ ได้ที่พักสะอาดและเห็นวิวพระองค์ใหญ่ แมนดี้ได้พูดถึงภูเก็ตว่าเป็นเมืองเก่าที่มีอาคารต่างๆ มีสีสันหลากหลาย เป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่น มีร้านกาแฟ ร้านอาหารมากมายที่สวยงาม มีผู้คนมาถ่ายรูปกันทุกซอกทุกมุม เพราะมีตึกสวยบรรยากาศเก่าในอดีต ให้ถ่ายกันทุกมุมถนน ร้านกาแฟในเมืองเก่านี้หลายแห่ง ชั้นบนเป็นเกสต์เฮาส์และโรงแรมแบบเก่าๆ ได้ไปทานอาหารที่หน้าร้านมีคนขับแก๊ปรอเข้าแถวอยู่ประมาณ 10 คน จึงคิดว่ารสชาติคงดีมาก ลอยได้ทานขนมเป็นถ้วยๆสีขาว คล้ายสังขยากะทิแบบไทยๆ เขาบอกว่ารสดีเหมือนข้าวเหนียวมะม่วง คือมันๆ เค็มๆ หวานๆ ในช่วงที่พักในภูเก็ต ทั้งสองได้ไปห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้อกล้องถ่ายรูปใหม่ค่ะ ได้เดินผ่านร้านค้าหรูหราในห้าง พบว่าร้านค้าว่างเปล่า ไม่มีคนซื้อ มีแต่คนขาย ลอยสงสัยว่าธุรกิจเหล่านี้อยู่ได้อย่างไร เมื่อไม่มีคนซื้อของในร้าน แมนดี้ก้มลงดูเสื้อผ้าของตัวเอง แล้วบอกว่าฉันรู้สึกว่าฉันแต่งตัวไม่สุภาพสำหรับสถานที่หรูหราแห่งนี้ ฉันแต่งตัวเหมือนพวกแบกเป้ ฉันชอบห้างนี้ มันทันสมัยและสะอาดดี ลอยชื่นชอบภูเก็ต ในความเป็นเมืองเก่าจริงๆ ที่ทำให้เห็นถึงอดีตที่รุ่งเรือง ทั้งยังชอบประเทศไทยมาก แต่ไม่สามารถอยู่ในไทยต่อไปได้อีก เพราะต้องไปสถานที่ใหม่ๆในที่อื่นบ้าง ในวันสุดท้ายที่ทั้งสองอยู่สนามบิน เพื่อเตรียมตัวไปเวียดนามค่ะ มีคนไทยหลายคนเข้ามาหาและพูดด้วย ทำให้ลอยบอกว่าเชื่อในพลังของ YouTube คนเหล่านั้นบอกว่าชอบพวกเราและดูช่องของเรา พวกเขาเดินมาทำให้เราสองคนสวมหน้ากาก มันค่อนข้างน่าประทับใจ ซึ่งมันแปลกมาก เราไม่คิดว่าเขาจะจำเราได้ และดูช่องของเรา พวกเราหน้าตาธรรมดาและสวมหน้ากาก คงเพราะคนดูช่องของเราจึงรู้ว่าหน้าตาจริงๆของเราเป็นอย่างไร ในวันสุดท้ายในเมืองไทย มีคนไทยมาพูดกับเรา เรารู้สึกซาบซึ้งใจมาก ที่พวกเขาสนับสนุนการทำงานแบบท่องเที่ยวของเราในออนไลน์ ในช่วง1เดือนที่มาอยู่ในไทย ไม่เคยมีใครมาคุยกับเราจริงๆ ทำให้เรารู้สึกประทับใจ หลังจากผู้ชมทั่วโลกได้ชมคลิปเที่ยวเมืองไทยของช่องลอยและแมนดี้แล้ว พวกเขาได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยได้อย่างน่าสนใจค่ะ ความคิดเห็นแรกค่ะ ผมเคยไปพักที่เกาะพะงันในปี 2562 และได้ร่วมปาร์ตี้ที่จัดในสวนมะพร้าว เราพักที่หาดริ้น พ่อค้าแม่ค้าและร้านอาหารต่างๆ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าที่นี่เงียบแค่ไหน ผมเสียใจมาก ที่เห็นร้านอาหารบนชายหาด ปิดตัวลงและอยู่ในสภาพทรุดโทรม เห็นใจชาวบ้านในสภาวะโควิดระบาด ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวเวียดนามค่ะ ผมสนุกกับการดูวิดีโอของคุณในเวียดนาม เพราะผมเป็นคนเวียดนาม แต่ไม่มีที่ไหนเหมือนประเทศไทย ไทยมีพลังงานและกลิ่นอายเฉพาะตัว ผมเคยเดินทางมาไทยหลายครั้ง ความทรงจำเกี่ยวกับผู้คนและสถานที่ในไทยเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผม ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ฉันเป็นชาวอินโดนีเซีย ขอบอกเลยว่าประเทศไทยมีอาหารริมทางที่หลากหลายมากกว่าอินโดนีเซีย ส่วนใหญ่ราคาถูกกว่าเมื่อเทียบกับบาหลี มีอาหารไทยในท้องถนนของประเทศไทยมากมาย ที่จำหน่ายขายในประเทศอินโดนีเซีย อาหารไทยหลายอย่างได้รับแฟรนไชส์ไปทั่วประเทศอินโดนีเซีย แสดงให้เห็นว่าอาหารไทยและวัฒนธรรมตลาดริมทางเป็นที่นิยมในอินโดนีเซียมากอย่างไร บาหลีมีความเป็นตะวันตก มีที่พักดีๆ และคาเฟ่ดีๆ แต่ประสบการณ์ที่ดีในไทยให้ความรู้สึกอย่างแท้จริง ที่มีเสน่ห์ด้วยอาหารริมทางและตลาดไทย ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ฉันเพิ่งไปป่าตองมา มันไม่เหมือนกับช่วงก่อนเกิดโรคระบาดโควิด ห้างสรรพสินค้าปิด คนหายไป เศร้ามากที่ได้เห็น ป่าตองถูกทำลายโดยโควิด ฉันจะรออีกสัก2 ปี เพื่อไปเที่ยวป่าตอง ความคิดเห็นต่อไปค่ะ 2 วันแรกที่ฉันไปถึงกรุงเทพ ฉันไม่ชอบเลย แต่หลังจากนั้นฉันชอบกรุงเทพมาก เป็นเมืองที่มีชีวิตชีวา อาหารอร่อย ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ตอนนี้ผมอาศัยอยู่ที่ออสเตรเลีย เมืองไทยน่าเที่ยวมากๆ เราเคยไปเที่ยวที่เมืองไทย เรารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ที่นั่น ผมเคยเดินทางไปกับภรรยาและลูกสาวอายุ2 ขวบและ4 ขวบ เรารู้สึกปลอดภัยในการท่องเที่ยว ความคิดเห็นสุดท้ายค่ะ ผมชอบใช้ชีวิตเรียบง่าย ผมเคยไปเที่ยวประเทศไทย ได้ไปเที่ยวกรุงเทพ ภูเก็ต และพัทยา จนติดใจได้ไปเที่ยวไทยอีก7 ครั้ง ในอีก 4 ปีข้างหน้า ผมวางแผนเกษียณใช้ชีวิตที่ประเทศไทย ผมรู้สึกว่าวัฒนธรรม กลิ่นอาย ผู้คน ผู้หญิง และความบันเทิงของไทย มันอยู่อีกระดับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ผมชอบหมูปิ้งกับข้าวเหนียว มันอร่อยและเข้ากันดีมากๆ ผมรู้สึกเศร้าใจทุกครั้งที่ไปเที่ยวแล้วต้องออกจากเมืองไทย ท่านผู้ชมคะ ฟังต่างชาติพูดถึงเมืองไทยของเราในหลายแง่มุมแล้ว ท่านผู้ชมรู้สึกอย่างไร เชิญได้ในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามสาระสารู้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่มีสาระและความบันเทิงค่ะ